สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Domi Channel 2 นะคะ วันนี้เราก็มาเล่นเกม Roblox Map ตอบเลขนะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย มันบั๊กค่ะทุกคน เสือเราหายไปไหน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ นี่นะคะ เราก็รอตอนที่เขาเล่นเสร็จกันเลยดีกว่า โอเคนะคะทุกคน เราเล่นกันแค่หนึ่งรอบเท่านั้นนะ เดี๋ยวคลิปจะยาว ก็เมื่อตะกี้นะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ไปเล่นกันเลย let's go โอเค เราก็ ไม่ได้เก่งคณิตอะไรมากมายเท่าไหร่ แต่พอทำได้ สี่สี่สี่ พอทำได้เนอะ โอเค ก็ มันง่ายอ่ะ โอ้โห โอเค ลาวาเพิ่มนิดนึงนะคะหนึ่งบล็อกเท่านั้น โอ สี่โอ้โห นึกนานไปไหน อ่ะเอา เราก็สูงอยู่พอสู้ได้ โอเค ลาวาเพิ่มขึ้นหนึ่งบล็อก ระดับลาวาที่จะเพิ่มขึ้นสองบล็อกนะคะ สอง เคยอ่านแล้วไปเจอนะทุกคน เราก็จำมา โอเค ทุกคนดูเหมือนว่าเราน่าจะแบบว่า สูงสุดแล้วหรือเปล่า เราเป็นสีเทานะ ลาวาเพิ่มขึ้นสองบล็อกนะ นี่สองบล็อกคนสามตอบคนที่สองไม่เป็นไร รอบต่อไปคนสุดท้ายแน่นอนเลยไม่ใช่ นี่ทุกคน มีอะไรทำปะเนี่ย โอ้โหลาวาขึ้นแล้ว ต่อไป ไม่ใช่ดิ รอบนี้ สี่พอเลือกแบบว่ารอบก่อน ก็จะแบบว่า มันบอกแล้วนะมีคำถามแบบนี้รอบก่อน โอเค เราเหมือนจะสูงสุดนะคะ แต่ไม่แน่ใจ ดูจาก เงินทุกคน เงินของเราเยอะมากเพราะเราเล่นแบบนี้แต่ว่าก็เล่นอะทุกคนแบบว่าเล่น แบบว่าเมื่อเบื่อก็เล่นแบบนี้อะไรประมาณนี้นะคะทุกคนเราว่าเพิ่มช่วงนี้ไม่ค่อยไล่ลงคลิปเลย เราต้องเป็นพี่เลี้ยงค่ะทุกคน หนึ่งนะทุกคนห้ามสาม สี่ลบสามเหลือสามไม่กอดต้องหนึ่ง โอเคทุกคนลาวาเพิ่ม สัตว์เลี้ยงเราไปดูมาในเท้าเลยนะ สอง ใช่ใช่ที่จริงนะเรายังไม่ได้เป็นมัธยมเลยนะ เราประถมอยู่เลยประถมปลาย นี่ โอเคทุกคนใกล้สงกรานต์แล้ว7คูณ3ได้เท่าไหร่21ถูกด้วย โอเคทุกคนนี่เหมือนว่าเราจะสูงสุดแล้วนะ ไหนบอกไม่เก่งไงก็เก่ง ฮะ ข้อต่อไปสี่เพราะมันเคยบอกมาแล้วเป็นคำถามแรกด้วยนะทุกคน มันมีแบบว่าให้เราซื้อด้วยนะคะมีนิวเคลียร์ไม่กล้าทำเพราะเราไม่มีตังค์จะซื้อมีการระเบิดมีตรึงนะคะตรึงก็คือน่าจะเป็นแบบว่าแข็งหรือเปล่า สามถูกต้องด้วย นี่ทุกคนมันมีสัตว์เลี้ยงให้ซื้อด้วยนะคะ อย่างเช่นเราซื้อไปแล้วนะคะทุกคนแบบนี้ โอเคเอารอบที่เราเล่นเมื่อตะกี้8อ่ะถูกต้องนะคะ รอบที่เราเล่นเมื่อตะกี้ก็คือ8บล็อกนะคะ8บล็อกก็คือลาวาท่วม8บล็อกเนี่ยบล็อกที่เรายืนคือบล็อกเข้าใจเนาะ เราเล่นหนึ่งรอบพอคลิปจะยาว7 4 49หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่น่าจะเป็น5เฮ้ย6น่าจะเป็น6นะคะทุกคน7 7 7 49โง่แล้วเรา คือรีบไงทุกคนรีบ4อุ้ยผมไม่คิดเลย แต่ไม่มีเลข1ไง <laughs> ก็คิดว่าจะแบบ1แต่เราไปตอบ4ก็4ถูกต้องแล้วเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรก็คือไม่เป็นไรไม่ต้องโทษว่าไม่เป็นไรอะไรวะ1โอเค ไหนบอกไม่เก่งโอ้ชมตัวเองก็ได้ โอเคคนมันมีแบบว่าลดลาวาด้วยนะไม่แน่ใจเราไม่เคยทำเพราะตังค์ไม่มี โอเค12อ่ะฮะ คูณอ่ะมันเหมือนบวกเลขเยอะๆ2ก็คือ6บวก6อ่ะก็มันเป็นแบบว่าเลข6 2ทีเลข6 2ตัวอะไรประมาณนี้นะคะคนเข้าใจใช่ไหม6 6 3 16อ่ะนั่นไงท่องไปก่อนนะคะทุกคนอาจจะได้หรือเปล่าอ่ะไม่แน่เอา แกงตัวเอง ทุกคนวิธีการชนะในเกมนี้นะคะในแมปนี้ก็คือ ให้ผู้เล่นทั้งหมดจมลาวาแล้วเราต้องเหลือรอดเพียงคนเดียว ก็จะเป็นแบบว่าถ้าเราเหลือรอดเพียงคนเดียวเราจะได้อันดับนี้นะคะตามนะคะทุกคน โอเค7 9 63คิดนานคิดนานคิดนาน โอเคนะทุกคนลาวาเพิ่มโอ้โหลาวาเกือบจมแล้วนะที่สะพานสายรุ้งตรงนั้นนะคะทุกคนเกือบล้นแล้วนะมันบอกได้2สิคุณ ได้2นะทุกคนเอาใหม่ โอเค หมุนหมุนหมุนไม่มีอะไรทำ โอเคทุกคน10บล็อกนะคะ9 <laughs> คิดนานคิดนาน เกือบตอบ8ไปแล้วแต่ดีนะคิดทัน9จะ9โอเคอุ๊ยเราเกือบชนะแล้ว3ใช่ ทุกคนดูเหมือนว่าเราจะรอดแต่เพียงผู้เดียวนะทุกคนโอ้จมไปหมดแล้ว ต้องจมล้นหัวนะคะโอ้ my god ได้อันดับที่1ค่ะทุกคนขอบคุณขอบคุณขอบคุณต้องขอบคุณ IQ ของเราแล้วล่ะค่ะโอเคก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะคะบ๊ายบายนะจุ๊บมั่ว